วันนี้ขอถามผู้รู้หน่อยครับ คันนี้เป็น All New 2023 นะครับ รถเพิ่งออกมาได้ 4 เดือนนะฮะ แต่ว่าคันนี้ไม่มี ABS ครับ สายเสยก็ไม่มีมาเห็นไหมฮะ ไม่มี ABS คือหมายความว่าตอนนี้รถ 2023 ก็คือไม่มี ABS ล้อหลังมาเหรอครับ หรือว่าชุดระบบเบรก ABS เขาไม่มีมาเหรอครับผู้รู้ช่วยตอบหน่อยครับ ปกติตั้งแต่ 2020 21 22 มันมีใช่ไหมฮะ 2023 ไม่มีมา คือเขาบอกว่าสามารถเลือกได้สำหรับรถที่มี ABS กับรถที่ไม่มี ABS นะฮะ อันนี้ผู้รู้ <laughs> ขอถามหน่อยผู้รู้ช่วยอธิบายนิดนึงครับว่าเป็นเพราะเหตุใดเขาถึงไม่มีมา แต่คิดว่าเจ้าของรถคงไม่ได้ไปถอดออกนะ ผมมองดูแล้วสายมันไม่มีมานะครับ ผู้รู้ช่วยตอบหน่อยนะครับ